สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของเก่งนกกะลาครับท่านผู้ชม เช่นเคยครับวันนี้ไอ้เก่งปาท่านผู้ชมมาใส่บ่วงหนูครับผมตอนนี้บ่วงหนูของเราเหลือ 14 ตัวนะครับแต่กี้ไอ้เก่งทยอยใส่ขึ้นมาแล้วจำนวน 9 ตัวครับท่านผู้ชมตอนนี้เหลือ 5 ตัวเดี๋ยวเก่งขออนุญาตขอรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไอ้เก่งจะไล่ไป ใส่บ่วงให้มันครบๆแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเราก็มายามหรือว่ามาจอยด้วยกันนะครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปใส่กันเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเราก็มายามด้วยกันนะครับผมไปครับ หยอกข้างลำเหมืองในสักหมายนะครับท่านผู้ชมเห็นก็ครับผมทางเดินมัน นี่ ทางเดินมันจะมาตามนี้เลยนะครับผม ดูกันใกล้ๆฮะนี่ครับผม นี่คือทางเดินมัน <laughs> เดี๋ยวจะหยอกไว้ในสักอันหนึ่งนะครับผม จะใส่ไว้ตรงนี้เลย นี่นะครับผมเดี๋ยวเก่งขออนุญาตใส่กันนะครับผม มาชมหมายนี้ครับท่านผู้ชม ดูทางมันฮะ ทางมันครับผมแหวกครับผมแหวก ทางมันลงไปข้างล่างปุ้นครับท่านผู้ชมแล้วเข้าแกลบหัวเก่งนะครับผมนั่นก็คือ เศษหญ้าครับท่านผู้ชม ดูมันกัดเศษหญ้าฮะ นี่นะครับผมเดี๋ยวเก่งจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตวางก่อนนะครับ นะครับท่านผู้ชม ปักไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งนะครับผม โอ้โหทางด่วนมาจะแตะ อึ๊บ เสียบไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมปิดไว้หน่อยครับผม ดูถนนครับดูถนนครับผม โอ้ย เจ้านี่เป็นเจ้าที่เย็นอีกเช้าหนึ่งที่เย็นเลยนะครับผม มาครับ เอามายามหรือว่ามาใจ อันแรกของเราเลยนะครับผม3ตัวแรกอยู่ด้านล่างนะครับผม ไปครับท่านผู้ชม เรามาชมบ่วงหลังแรกของเราเลยนะครับอยู่ตรงใบบอนเนี่ยครับท่านผู้ชม ข้ามลำเหมืองนิดนึงโอ้เงียบกริบครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเก่งจะขออนุญาตกู้กันนะครับผม หลังที่3อยู่ตรงไหนเอ่ย หลังที่3หลังที่3โอ้โหหลังที่3ที่เก่งรีวิวไว้นะครับผมนี่เงียบกริบเลยครับผม อยู่ตรงนี้นะฮะไปครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตกู้กันนะครับผม โอ้ใจมา10 กว่าหลังแล้วครับท่านผู้ชมไม่ติดเลย ชมหลังที่เรารีวิวกันนะครับ โอ้หลังที่เรารีวิว บ่วงอยู่ลุ่มพุ่นนะครับผม เห็นไหม พุ่นครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกู้กันนะครับ ไปครับผม ไปหลังสุดท้ายกัน โอ้ ตายแล้ว บ่ได้หนูไอ้ก้าเนี่ย ตอนนี้ฟ้าเริ่มจะสางแล้วครับ แต่ก็ยัง ดูฮะ มืดๆ อยู่นะครับผมวันนี้ ครับ ชมหลังสุดท้ายกัน อยู่ตรงไหนเอ่ย จะได้ตัวไหมเนี่ย เหี่ยวแล้วก้านี่ หลังนี้เก่งใส่ โอ้ย โอ้ย จ้า อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม นี่ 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 โอ้โห โอ้ ท่านผู้ชม มันหวานครับผม โห โห ตาย โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ มันหวานครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูอะ ดู ปวด เฮ้ย โอ้ ยังบ่ตายครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตแกะก่อนนะครับผม ไอ้ยา ยังได้แกะครับเนี่ย โอ้ ติดแอวครับท่านผู้ชม ดูฮะ ติดเอวนะครับผม ดูฮะ ดู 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 โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เก่งขออนุญาต โอ้โห บ่วงติดแอวครับ นี่ฮะ ดู รูดติดตรงเอวเลยนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตแกะก่อนนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ติดเอวมันครับผม โอ้ แต่ตายแล้วครับท่านผู้ชม ตายยังเนี่ย โอ้ ตายแล้วครับท่านผู้ชม บ่วงติดเอวแล้วครับ นี่ โอ้โห หมายความว่ามันจะมาเวยนะแกนะครับท่านผู้ชม ดูฮะ บ่วงเข้าเอวเลยนะครับ ของตรงเอวเลยนะครับผม โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวใหญ่อีกแล้ววันนี้ นี่ถึงจะหมานตัวเดียว แต่ก็โอเคอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้ บ่วงนี่เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ ไซส์โลแล้วเปล่า <laughs> โอ้ หลายขีดเลยครับท่านผู้ชมดูฮะ ดูครับผม โอ้ ถึงจะเป็นไซส์นี้ อื้อหือ ตัวใหญ่เลยนะครับผม แต่ก็อุ่นๆ อยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ บ่วง 14 ตัวของไอ้เก่งนะครับผม สรุปคือยังหมานอยู่ครับผมท่านผู้ชม ลุ้นยันหลังสุดท้ายเลยนะฮะ กว่าที่จะติดตัวนี้นะครับผม บ่วงติดตรงเอวมันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้วันคลิปต่อไปนะฮะ ไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปทำหยังกันที่ไหนนั้น รอติดตามชมนะครับผม ท่านใดที่ผ่านเข้ามาแล้ว ชมคลิปไอ้เก่งเป็นคลิปแรกนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับท่านผู้ชม กดกระดิ่งด้วยครับท่านผู้ชม เพื่อที่ไอ้เก่งมีคลิปใหม่ๆ แล้ว มันจะได้แจ้งเตือนบนหน้าจอของท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับวันนี้ ขออนุญาตวางหนูก่อนนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็หมานๆ อยู่ครับท่านผู้ชม ได้หนึ่งตัวครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายอีกรอบหนึ่งครับผม ไปครับผม กลับบ้าน